อันนี้นะครับเป็นข้าวซอยน้อยนะครับ
ใส่กันเนี่ย
โอ้ใส่
อาหาร
ใส่อีก
พื้นเมืองนะครับของชาวเชียง
เออ
แล้วหวาน
ตุงนะครับ
เออคือบ้านตรงใส่
ใส่หลายหน่อย
ก็จะใส่
ไม่ใส่อ่ะ
ต้องเจ็บต้องเจ็บ
น้ำตาล
ใส่อินหรอเนาะ
เออใส่อิน
ใส่พริกมีเครื่องปรุงนะครับ มี กระเทียม
ใส่ทางอันนี้กะ
เจียวมี ถั่วลิสงป่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพริก เผา นะครับ ใส่แล้วก็เขาจะใส่ซอสลงไปนะครับ
ใส่ใส่ไข่บ่
ไข่ไม่ใส่ใส่ไข่ไหม
อันนี้เอาแป้งตักใส่ลงไปนะครับ คนให้มันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเขาจะใส่ไข่นะครับ
ไข่นี้ต่อยมันต่อยไม่หวานนะ
ต่อย
ก็ ต่อยมันต่อยจังอีเตียว
ที่เป็นไข่ดาวนั้นแล้ว
อีเตียวนะ
นี่นะครับ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ผัก ผักก็จะเป็นกะหล่ำนะครับแล้วก็มี
นี่ก็ใส่
มะละกอนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเอามาใส่ใน หม้อนึ่งนะครับ ด้วยไอน้ำนะครับ อันนี้ก็สุกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ข้าวซอยน้อยนะครับ
พริกอายุน้อยเพชร
พริกเพชรหลายแต่กันนะ
เรียบร้อยครับ
พริกเมืองไทยนี่